เราเคลื่อนต่อไปแล้ว
ท่านนะคะ เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านวิทยากรนะคะ คุณกันชนปิ่นโต และก็ผู้ เข้าร่วมอบรม การใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับการจัดการเรียนการสอนเบื้องต้นนะคะค่ะ ตามที่พวกเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ของเทคโนโลยีสมัยนี้แล้วนะคะ โรงเรียนมานิตานุเคราะห์ก็ยังต้องพัฒนาให้ก้าวทันกับ เทคโนโลยี เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนนะคะ วันนี้เราปีนี้ นะคะชาวมานิตานุเคราะห์ มีอาคาร มีห้องเรียน มีบุคลากรนะคะ พร้อมมากขึ้นนะคะ เราก็เลย จัด ให้มีการอบรม คุณครู ถือว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มที่เป็นแม่ไก่ นะคะ วันนี้เราใช้เวลาอบรมประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ จาก 9:30 นถึงประมาณ เที่ยงหรือก่อนเที่ยงนิดหน่อยนะคะ เราก็นำความรู้ที่ท่านวิทยากรคือคุณกันชนปิ่นโตท่านมาให้ความรู้เบื้องต้นในการนำการใช้อุปกรณ์ต่างๆของห้องสื่อ ซึ่งปีนี้นับได้ว่าเรามีห้องสื่อใหม่เนี่ย ประมาณ 4 ห้องนะคะ ก็ ICT 1 สำหรับน้องป .1 ถึงป .3 ICT 2 ซึ่งอยู่อาคารนี้เหมือนกันนะคะ 4 5 6 และก็ห้องวิทย์ ก็ถือว่าเป็นห้อง ICT เหมือนกันนะคะ 1 กับ 3 ก็คือห้องนี้นะคะ อันนี้คือห้องวิทย์ 1 และก็ห้องวิทย์ 2 ก็มีป .4 ป .6 เราก็จะมีลักษณะอุปกรณ์ เทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้กันนะคะ ก่อนที่เราจะได้รับความรู้จาก ท่านวิทยากรนะคะ เราก็ เบื้องต้นว่าเราต้องนำ ความรู้ที่ได้วันนี้ นะคะ ความรู้ความเข้าใจ แล้วก็นำไปใช้นะคะ ต่อยอด กับเพื่อนครูในสายชั้น แล้วก็นักเรียนของพวกเรานะคะ ช่วงเปิดเทอมทีนี้คิดว่าวันวิทยากรค่ะ พวกเราปรบมือต้อนรับวิทยากรนะคะ ค่ะต่อไปนี้ไปก็เป็นหน้าที่ของ น้องกันชนนะคะเชิญค่ะ
อ่ะ ก็อันดับแรกก็คงต้องแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ คุณครูหลาย ๆ ท่านก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับ เห็นว่าผมส่วนใหญ่ก็ทำงานอยู่โรงเรียน ไม่ได้มีหน้าที่ในการสอน นะครับ แต่ก็เป็น คนที่ทำงานในหน้าที่การสนับสนุนในส่วนของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนพวกงานอาคารสถานที่งานระบบเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆนะครับภายในโรงเรียนรวมถึงในส่วนของยานพาหนะคราวนี้ ทำไมถึงมาเป็นวิทยากรจริงๆแล้ว นี่เป็นครั้งที่2ครับสำหรับโรงเรียนอยู่มาเกือบ10 ปี นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็คือทำหน้าที่หลักๆเลย นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเป็นหลัก นะฮะก็อันนี้คือประวัติคร่าวๆ ไปเป็น consult อยู่กลางทะเลก็ไปมาแล้ว นะครับ นะก็ ตัวผมเองนะครับ ปัจจุบันก็ จบวุฒิตามนี้เลยปริญญาโทนะครับ สาขา วิชาการการบริหารการศึกษานะครับ แต่หลักๆเลยก่อนที่จะมาเรียนที่นี่นะที่ทำงานในส่วนของภาคอุตสาหกรรม ก็เป็นครู แต่เหมือนครูลูกครึ่ง นะครับกึ่งครูกึ่งวิศวกรนะครับ ที่ทำหน้าที่ในโรงงาน นะฮะก็จบเราก็เห็นอยู่แล้วหลาย ๆ คนที่อยู่ในภาคการศึกษาก็คง สงสัยเอ๊ะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วมีนะฮะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นะครับ ก็เป็นในส่วนของ คณะหรือสถานศึกษาที่ นะครับ <coughs> สร้างบุคลากรขึ้นมาในส่วนของ ภาคอุตสาหกรรมนะครับ ในส่วนของอาชีวศึกษาหลักๆเลย นะ <coughs> ก็ตามนี้เลย จริงๆผมมาสายช่างกลนะฮะ เด็กช่างกลในกรุงเทพอะที่เขาตีกันอะ สายช่างกลเลย นะครับ ก็ไม่รู้ได้ยังไงว่าสุดท้ายก็ต้องมาเป็นครู <laughs> นะครับ ก็เรียนช่างกลมาในส่วนของกรุงเทพก็น่าจะรู้จักอยู่หลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่ช่างกลสยามนะแต่ไม่ได้เรียนช่างกลนะฮะเรียนช่างไฟฟ้า ปวสก็ช่างกลเหมือนกัน ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดนนท์ นะฮะช่างกลนนท์นะฮะชื่อเต็มก็ตามนี้เลย นะสุดท้ายก็ ต้องมาอยู่ <laughs> เป็นคุณครูเรียนเกี่ยวเรื่องครูนะครับ ครูช่าง นะอันนี้ก็คือในส่วนของประวัติการศึกษา ส่วนประสบการณ์ทำงานก็เยอะแยะนะฮะก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ฮะ10 กว่าปีก็ <laughs> มาจาก มาอยู่หลากหลายนะครับในภาคอุตสาหกรรม นะ ก็อาจจะอยู่ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมที่เป็นลักษณะของส่วนงานที่เป็นงาน consult นะครับนะสนับสนุน consult เป็นที่ปรึกษา จัดฝึกอบรมนะครับจัดสัมมนา นะสุดท้ายก็ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ก็อยู่สถาบันไทยเยอรมันนะครับก็เป็นในส่วนของ สถาบันที่ ให้คำปรึกษาในส่วนของภาคอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ คนที่อยู่ภาคตะวันออกจะรู้จักดี นะฮะไม่ว่าจะเป็นชลบุรีระยอง นะเขาก็จะส่งพวกวิศวกร ไม่ค่อยได้สอนเด็กๆครับสอนแต่ผู้ใหญ่แก่ๆพวกเขี้ยวลากดิน <laughs> เป็นหลักนะสุดท้ายเนี่ยเจอแต่เขี้ยวลากดินทั้งนั้นเลย นะพวกวิศวกรพวกแก่ๆพวกแก่ประสบการณ์ นะฮะแต่บางทีเขาแก่ประสบการณ์เขาก็เก่ง แต่บางครั้งเราอะมีหน้าที่อะไรฮะมีหน้าที่ในการลำดับความคิดของเขาใหม่ ให้เป็นไปอย่างให้เป็นระบบอะพูดง่ายๆนะฮะของเราก็เหมือนกันมีทั้งครูหลายๆท่านที่อาวุโส นะครับก็มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงหรือน้องๆรุ่นใหม่ นะฮะที่เข้ามาก็บางคนก็มีประสบการณ์อยู่แล้วด้าน IT ICT นะ ประสบการณ์ในที่นี้คืออาจจะเรียนมาบ้างอาจจะเคยใช้งาน นะอาจจะทดลองใช้หรือใช้งานจริงแต่บางครั้ง นะครับในการใช้งานของเราในที่นี้มันก็อาจจะไม่ได้เรียงลำดับไม่ได้มี sequence ที่ถูกต้องนะมากนะก็วันนี้แหละฮะเราก็จะมา ปรับในส่วนของ sequence ลำดับความคิดการใช้งานการประยุกต์การใช้งานนะครับการแก้ปัญหาเบื้องต้น นะสำหรับในส่วนของตัวเรื่องอุปกรณ์สื่อนะสิ่งที่ทำก็ค่อนข้างเยอะ ในภาคอุตสาหกรรมก็จะเป็นวิชาเกี่ยวกับภาคอุตสาหกรรมเป็นภาษาอังกฤษนั้น นะอยู่ที่นี่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วสนิมจับหมดแล้ว ไม่ <laughs> ค่อยได้ตามเทคโนโลยีแล้ว นะก็มาทำงานอยู่กับพวกเรานะฮะในส่วนของงานอาคารสถานที่แต่ส่วนนี้พวกนี้มันก็จะเป็นในส่วนของระบบอัตโนมัติพวก robot พวกเครื่องจักรที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมอะ โรงงานหนึ่งอาจจะใช้คนสัก20คนแต่โรงงานขนาดใหญ่มากเลยใช้แต่ระบบอัตโนมัติ ผมก็จะไป consult ไปทำหน้าที่ในการ consult ปรับปรุงแก้ไขจัดอบรมในส่วนของบุคลากรภายในโรงงานตรงนั้น อันนี้ก็หลักๆคร่าวๆนะฮะ นะก่อนที่จะมาอยู่ที่ โรงเรียนมานิตานุเคราะห์ นะครับอันนี้ก็ว่าถึงที่มาที่ไปว่า กันชน เป็นครูหรือเปล่าเนี่ยเป็นวิทยากรที่ไหนเห็นแต่ทำงานทำนู่นทำนี่ทำสารพัดจริงๆแล้วทำครับทำสารพัด ทำมาตั้งแต่เด็กแล้วทำหลากหลายก็คือค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากยิ่งขึ้น นะครับก็จนมีประสบการณ์จนถึงขนาดนี้ฮะ นะแล้วยิ่งเป็นครูด้วยทำงานด้านการฝึกอบรมด้วยเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เข้ามา แล้วเราก็ออกแบบเป็นหลักสูตร การจัดการฝึกอบรมง่ายๆยากๆแล้วแต่รูปแบบนะครับก็สามารถที่จะออกแบบดีไซน์ได้ ในส่วนของสิ่งที่เรามีประสบการณ์ ในส่วนของที่เรามีความรู้นะครับก็ นำมาใช้นำมาประยุกต์ใช้นะครับนำมาเผยแพร่นำมาแนะนำนะครับพวกเรากัน พูดเยอะแล้ว แล้ววันนี้ครับ นะเราพอทราบไหมครับว่าเนื้อหาที่เราเรียนกันนะ หรือที่เราจะอบรมกันหรือที่เรารับการถ่ายทอดความรู้หรือเทคโนโลยีสารสนเทศกันเนี่ย นะครับมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างจริงๆผมเป็นตัวแทนโรงเรียนนะฮะ ฝ่ายอาคารสถานที่เป็นตัวแทนโรงเรียน ในเมื่อโรงเรียนนะครับ นะได้ นำในส่วนของอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศจัดให้ตาม ฝ่ายต่างๆที่เคยเสนอขอที่ตั้งเอาไว้ขอไว้ นะครับโรงเรียนเมื่อมีการปรับปรุงในส่วนของอาคารใหม่แล้ว นะครับสร้างอาคารใหม่แล้ว นะครับห้องเรียนก็จะเหลือมากยิ่งขึ้นเราก็จะปรับปรุงในส่วนของห้องเรียนตรงนี้ ที่เราเห็นอยู่ในณปัจจุบันนี้ใต้อาคาร5ทั้ง4ห้องเนี้ย นะครับให้เป็นห้องที่เริ่มมีเทคโนโลยีในส่วนของการจัดการเรียนการสอนเบื้องต้นมากยิ่งขึ้น นะครับเราก็จะเห็น4ห้องแล้วมีห้อง ICT 1 ICT 2 วิทย์1วิทย์2แต่ถ้าไม่มีการจัดการอบรมวันนี้ โรงเรียนจัดของให้จัดอุปกรณ์ให้จัดห้องให้ แต่ผมเชื่อว่าคุณครูก็จะไม่ค่อยกล้าเข้ามาใช้ ถูกไหมฮะไม่ค่อยกล้าเข้ามาใช้หรอกไม่รู้ใช้ยังไงพังหรือเปล่าเดี๋ยวเสียแล้วฉันเสียเงินอีกนะครับนะก็เป็นที่มาที่ไปของการจัดการอบรมหรือการแนะนำในส่วนของอุปกรณ์ภายในห้องต่างๆในวันนี้ก็ขอสักครึ่งวันนะครับเป็นพื้นฐาน จริงๆมันมีเรื่องอะไรที่น่าสนุกมากกว่านี้ advance กว่านี้แต่เวลาเรามีค่อนข้างจำกัดก็เอาในส่วนของ basic ในส่วนของพื้นฐานตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ดูนะฮะ ก็คงรู้แล้วเรื่องอะไรนะที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ที่เราจะนำเสนอแนะนำกันในวันนี้ นะที่มาที่ไปก็พูดคร่าวๆแล้ว สนเทศตรงนี้ จริงๆมันมีหลากหลายนะฮะ มันไม่ได้มีอย่างที่ผมทำไว้หรือในเอกสารที่แจกไว้มีเยอะแต่เพียงว่า เราพยายามจำกัดกรอบนะครับของตัวอุปกรณ์เนื้อหาให้มันสอดคล้องกับตัวอุปกรณ์ที่เรามีการใช้งาน นะครับมากที่สุด นะไม่อยากจะพูดเยินเยอะพูดอะไรไปเยอะแยะมากมายบางทีน้ำมันเยอะ นะครับเนื้อหาที่ได้มันก็ไม่ได้อะไรเลยมันไม่มีประโยชน์ เนื้อหาวันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตมันไม่ค่อยถนัด เนื้อหาหลักๆที่เราจะว่ากันใน3ชั่วโมงนี้นะครับก็ พื้นฐานในส่วนของ อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศในที่นี้ก็เน้น ใน4ห้องนี้เป็นหลักมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็มาว่ากันใน4ห้องนี้ ห้องหนึ่งเนี่ยมันมีอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศอะไรบ้าง นะครับที่เราจำเป็นต้องรู้ ที่เราสามารถใช้งานได้ใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับสามารถแก้ปัญหาได้ถ้ามันเกิดปัญหาเบื้องต้นขึ้นมานะครับ นะแน่นอนอุปกรณ์ที่เราเห็นอยู่นะครับ เวลาใช้งานไม่ใช่ยกตัวอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศตัวนี้ไปตั้งตัวเดียวมันใช้งานไม่ได้ นะครับมันใช้งานได้ไม่ได้ มันต้องมีการทำอะไรครับ ทำอะไรที่เห็นเนี่ยกว่าจะออกมาขนาดนี้ต้องทำอะไรกัน เชื่อมต่อนะครับมีการติดต่อสื่อสารข้อมูลกัน ระหว่าง แหล่ง <coughs> ข้อมูลระหว่างตัวแสดงผลอะไรเงี้ย นะมันจะเชื่อมต่อกันยังไงมันมีวิธีการเชื่อมต่อกันยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับมีพอร์ตสื่อสารแบบไหนบ้างเนี่ยเห็นเนี่ยจะเสียบถูกไหมเนี่ยเราจะตั้งค่ายังไง นะหลายคนบอกไม่กลัวไม่กล้า นะครับจะเสียบตัวไหนดีเนี่ยจะเสียบช่องไหนดีแล้วจะใช้งานยังไง นะครับช่องไหนเหมาะกับงานแบบไหนนะเดี๋ยวเรามาว่ากันคร่าวๆพื้นฐานคร่าวๆนะฮะ นะ อีกเรื่องหนึ่ง อินเทอร์เน็ต ภายในโรงเรียนอันนี้ขอ <coughs> ยกมือขึ้นนิดนึงใครที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตภายในโรงเรียนครับที่ไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์ ไม่ได้ใช้งานในโทรศัพท์ใช้อินเทอร์เน็ตภายในระบบเครือข่ายภายในโรงเรียน มีกี่คน อ้าวมีน้อยจังทำไมครับอ้าวผมถามนิดนึงทำไมท่านนี้ เพราะอะไรถึงไม่ได้ใช้งานในเมื่อโรงเรียนผมว่าโรงเรียนทำให้ตั้งแต่ปี57นะฮะในส่วนของระบบเครือข่ายภายในโรงเรียน นะครับ นะการใช้งานอินเทอร์เน็ตฟรีๆในโรงเรียนน่ะ <laughs> นะ รหัส มีครับถ้าตั้งแต่รุ่นแรกๆมีเคยทำไว้แล้วแต่หลายคนมาขอที่หลังบอกจำไม่ได้ ไม่เคยใช้ขอไว้งั้นขอไว้เท่ๆแต่จำไม่ได้คราวนี้ที่ออฟไลน์มันไม่ได้อัปเดต นะพวกวีดีทัชพวก CD-ROM ที่เปิดจากเครื่องคอมพิวเตอร์ชาติที่แล้ว10-20 ปีที่แล้วแต่บางเรื่องมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เขาทำไว้ดีแต่ปัจจุบันเนี่ยฮะมันเป็นยุคเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยระบบการสื่อสารมันค่อนข้างพัฒนา นะครับพัฒนาแล้วก็ไปได้ไวมากเลยผมยังตามไม่ค่อยทันเลย นะดังนั้นนะสิ่งที่ โรงเรียนเปิดใช้ นะครับหรือเปิดให้บริการ นะครับผมก็จะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็จะมาทวนเรื่องนี้อีกครั้งจริงเคยทวนไปแล้วหนึ่งครั้ง ในการอบรมที่อาคารศูนย์มนุษย์ครั้งก่อน นะก็จะทวนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับสุดท้ายก็แน่นอนเวลาปฏิบัติหน้าที่เวลาทำงาน นะครับเวลาเชื่อมต่อข้อมูลหรือเวลาต่ออุปกรณ์เอ้าจะทำยังไงดีจะแก้ไขยังไงดีมันไม่ติดภาพมันไม่ออก นะครับเราต่ออะไรผิดหรือเปล่าหรือเราตั้งค่าอะไรผิดหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้เนื้อหาหลักๆคร่าวๆนะฮะ ตรงนี้มีใครมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมไหมฮะในส่วนของ เนื้อหาตรงนี้ตอนนี้แนะนำในส่วนของตัวเอกสารถ้าไม่มี เอกสารที่ทำไว้ให้ นะครับเอกสารที่ทำไว้ให้ก็ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกไปแล้วชุดแรกๆก็จะเป็น PowerPoint นะครับก็พิมพ์ PowerPoint ไปให้ เนื้อหาไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับมีแต่รูป ผมชอบรูป <laughs> สื่อแรงดีถ้าเป็นเด็กๆก็ชอบรูปไม่ค่อยชอบตัวหนังสือเท่าไหร่หรอก นะมีหนังสือมีตัวหนังสือบ้างอะไรบ้างก็ว่าไปนะครับชุดแรกเลยนะครับเอกสารชุดแรกเลยในชุดแรกๆเลยก็จะเป็น ในส่วนของ สื่อ PowerPoint นะครับที่ผม นะครับได้ <coughs> พิมพ์นะครับแล้วก็ ถ่ายแล้วก็แจกไว้ให้ลำดับต่อมาก็จะเป็นเนื้อหาคร่าวๆบางคน นะครับรุ่นป้าๆลุงๆอาจจะยังไม่รู้ว่าอะไรว่าเครื่องฉายคืออะไรโปรเจคเตอร์คืออะไรก็ดูด้านหลังเอาเนื้อหา <laughs> มีเนื้อหาต่อจาก PowerPoint นะมีเนื้อหา visual อะไรอ่ะ visual คืออะไรอ่ะ <laughs> นะครับมันทำหน้าที่อะไรมันมีกี่แบบอ่ะนี่เอารู้เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะ ในส่วนของตัวเนื้อหาต่อจาก PowerPoint หน้าสุดท้ายนะฮะ ลองดูว่าครบไหมตัวเอกสาร นะครับเครื่องฉายภาพ3มิติเป็นยังไงอะไรเงี้ยลองไปดูรายละเอียดครับผมจะไม่พูดอันนี้ไปอ่านเอาเอง แล้วถัดมาจากในส่วนของเนื้อหา อันนี้ก็จะมีในส่วนของ นะทำรูปรีโมทเอาไว้ให้ นะครับต่อจากเนื้อหาทำในส่วนของรูปรีโมทไว้ให้เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า เวลาเราเชื่อมต่อแล้ว นะครับภาพไม่ติดจอภาพไม่เห็นภาพไม่ขึ้น นะครับ ระบบมันถูกต้องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วระบบสมบูรณ์แล้วแต่ไม่ขึ้นเราก็จะมาดูฟังก์ชันต่างๆใช้งานในส่วนของ ห้องสื่อทั้ง4ห้องเนี่ยถ้าไม่มีรีโมท นะครับก็ต้องปีนไปตั้งค่าข้างบนดังนั้นเดี๋ยวใช้รีโมทดีกว่า นะครับ <laughs> นะรีโมทก็จะมี2แบบเพราะว่าใน4ห้องนี้ ตัวเครื่องฉายจะมี2รุ่น เดี๋ยวค่อยมาแนะนำกัน นะอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเบื้องต้น อันนี้ในส่วนของการตั้งค่าเบื้องต้นที่ตัวเครื่องก็เดี๋ยวผมจะบอกแค่ฟังก์ชันพื้นฐาน นะครับว่ากดยังไง หลอดสัญญาณอะไรมันขึ้นมันหมายความว่ายังไงอะไรเงี้ยนะ อะไรที่มันเริ่ม warning และเริ่มเตือนแล้วว่ามีปัญหาสุดท้ายก็บันทึกเพิ่มเติมก็เดี๋ยวค่อยไปดูกัน นะจะโน้ตอะไรเพิ่มเติมไปก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ในส่วนของตัวเอกสารแนะนำตัวเอกสารมีครบนะฮะ มีเขา นะครับมีเนื้อหาแล้วก็มีในส่วนของ นะครับหน้าที่เป็นรีโมทนะฮะที่ผมใส่ไปให้โน้ตแม็กพลาดแม็กผิดก็ชุดที่เหลือมาเปลี่ยนไปได้ คราวนี้ในส่วนของอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศผมขอถามก่อนแต่ละสายชั้นป .5 เคยเปิดไปใช้ไหมฮะของส่วนกลางที่โรงเรียน ได้ส่งมอบให้กับฝ่ายวิชาการ ทั้งโปรเจคเตอร์ที่เป็น movement ก็คือเคลื่อนย้ายไปติดตั้งที่ต่างๆได้คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งมีเคยเบิกไปใช้ไหม มีจอด้วยฮะเคยใช้นะฮะ
เคยใช้
แล้วป .6 ครับป .6 เคยยืมเข้าไปใช้ไหม
ไม่ใช้ปสองปีแล้ว
เพราะอยู่ที่ครัวมาลาวเลยของทุกอย่างผมส่งมอบให้ทางฝ่ายวิชาการบริหารจัดการในการยืมในการนำไปใช้ แล้วป .4 นะฮะป .4 ป .1 เคยยืมนะฮะเคยเห็นอยู่เคยเดินผ่านๆนะครับแล้วส่วนของป
อันนี้เขา
.3 เคยใช้ไหมฮะเคยใช้นะฮะก็จะมีชุดหนึ่งก็คืออันนั้นคือนำร่อง นะนำร่องโรงเรียนก็จะสังเกตนะฮะว่าสิ่งที่โรงเรียนส่งมอบ หรือสิ่งที่ทางฝ่ายวิชาการร้องขอโรงเรียนจัดให้นะครับมีการนำไปใช้มากน้อยแค่ไหน นะครับในส่วนของอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศและ <coughs> อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศที่ โรงเรียนมีใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้อง ICT ทั้ง 4 ห้องในที่นี้ หรือที่ส่งมอบให้แต่ละสายชั้นไปแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องฉาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว สกรีนจอ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่ก็จะจัดเซต นะตามที่ทางฝ่ายวิชาการร้องขอแล้วก็ส่งมอบไปให้แล้วนะฮะแต่คราวนี้ นะครับนะโรงเรียนมองเห็นว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่ <coughs> เริ่มมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นในการจัดการเรียนการสอน นะครับอย่างน้อยมันก็ดึงดูดให้เด็ก นะครับอยากเรียนเห็นภาพจริง นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะประยุกต์ใช้งานมันถูกต้องมากน้อยแค่ไหนไม่ใช่ เอานี่ไปตั้งปุ๊บแล้วก็เขียนหนังสืออย่างนั้นใช้ <laughs> ได้เหมือนกัน นะครับแต่มันถือว่าใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่อย่างอนุบาลก็อาจจะเป็นพวกงานปั้นกับปั้นที่มือ แล้วก็ออก เครื่องฉายนะปั้นที่มือทำ นู่นทำนี่ทำภาพสามมิติต่างๆหรือการนำเสนอภาพสามมิติต่างๆแต่ ฉายภาพออกที่ หน้าห้องซึ่งว่าผมมองว่ามันจะเป็นการใช้สื่อที่ มีประสิทธิภาพเด็กหลังห้อง
ดู
นะครับก็จะเห็นด้วย นะ ไม่ใช่หน้าห้องเห็นอย่างเดียวหลังห้องเล่นกันคุยกันเพราะไม่เห็นเรียนไม่รู้เรื่องเราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้สื่อตรงนี้ เพิ่มขึ้นได้นะฮะก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ นำเสนอที่พูดถึงในที่นี้ในส่วนของตัวเครื่องฉายหรือโปรเจคเตอร์ผมเชื่อว่าคุณครูทุกท่านรู้จักแล้ว นะโปรเจคเตอร์ไม่ว่าจะเป็นแบบเคลื่อนย้ายไม่ว่าจะเป็นแบบ fix ที่ติดตั้งอยู่บน ผนังเพดานนะครับรู้แล้วอีกตัวที่จะเพิ่มมาก็คือตัวนี้ เขาเรียกว่าเครื่องฉายภาพ3มิติเคยเห็นไหมฮะของโรงเรียนมีตัวเก่าอยู่ตัวหนึ่งหักแล้วผมไปซ่อมมานะอันนี้ใช้ในส่วนของงานส่วนกลางส่วนใหญ่ นะครับจะมีตัวเก่าอยู่ตัวหนึ่ง นะคราวนี้ในส่วนของ <coughs> ที่จะส่งมอบให้ในส่วนของฝ่ายวิชาการในส่วนของห้องสื่อก็จะส่งมอบให้อีก2เครื่อง นะครับ2เครื่องในส่วนของตัว เครื่องฉายวัตถุ3มิติ นะส่งมอบให้อีก2เครื่องบางคนเขาเรียก visualizer นะครับบางคนก็เรียกเครื่องฉาย นะหรือบางคนก็เรียกว่า digital visual หรือ portable แล้วแต่ นะครับ นะอันนี้คือสิ่งที่ <coughs> โรงเรียนจัดสรรหาให้นะครับเพิ่มเติมนะเพื่อใช้ในการ <coughs> จัดการเรียนการสอนเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อีกสิ่งหนึ่งมีแต่ภาพ มีแต่แสงควรจะมีอะไรเพิ่มครับ เสียงนะบางทีเปิด YouTube ให้เด็กมีแต่ภาพเต้นไปเต้นมา <laughs> ไม่มีเสียงมันก็ นะไม่ได้ดึงดูดให้นักเรียนสนใจในส่วนของสิ่งที่เราจะสอนสิ่งที่เราจะพูดสิ่งที่เราจะแนะนำมากยิ่งมากนะนะครับก็ จะเพิ่มในส่วนของระบบเสียงคราวนี้ในระบบเสียงขอเน้นหลักๆเลยทั่วๆไปแล้วก็ที่มีใช้งานอยู่ภายในห้อง นะครับ ICT อีก2ห้องแล้วก็ห้องวิทยาศาสตร์อีก2ห้องนะ ก็คือในส่วนของอุปกรณ์ที่ คุณครูรัตดาวันได้ใช้ไปแล้ว ไมโครโฟนเดี๋ยวก็ต้องทดลองดูก่อนนะครับว่าถ้ามันมีการใช้งานพร้อมๆกัน มันจะเกิดปัญหาในการรบกวนกันหรือเปล่าอันนี้คือส่วนหนึ่ง นะครับส่วนหนึ่งถ้าพร้อมๆกันนะถ้าใช้พร้อมๆกันแต่ถ้าคุณครูมี power พอมีเสียงพอไม่ต้องใช้ผมก็ไม่ใช้ ผมถือว่าเกะกะ <laughs> ไม่ใช้นะครับในส่วนของอุปกรณ์เครื่องขยายเสียงพวกไมโครโฟน แต่เครื่องขยายเสียงกับลำโพงเนี่ยน่าจะต้องมี เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วเวลาที่เราฉายภาพที่มันเป็นภาพเคลื่อนไหวภาพวิดีทัศน์หรือเปิด YouTube ความรู้ให้เด็กๆดูแน่นอนก็ต้องมีทั้งภาพและเสียง นะครับในห้องนี้มีครบแล้ว ในส่วนของเครื่องฉายเราก็เห็นอยู่แล้วแขวนอยู่ที่เพดาน เห็นลำโพงยังครับในห้องมีครบทั้ง4ห้องนะครับที่โรงเรียนได้ดำเนินการทำไว้แล้วติดตั้งไว้แล้ว4ห้อง แล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องขยาย อยู่หน้าห้อง นะครับอยู่หน้าห้องเครื่องขยาย นะมีเครื่องฉายมี ตัวเครื่องขยายมีลำโพงมีอุปกรณ์ครบตามนี้แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะคงจะมาพูดกันนะครับว่า ในแต่ละตัวเนี่ยมันมีหน้าที่อย่างไรเบื้องต้นนะฮะผมไม่ได้ลง detail เยอะลงทฤษฎีเยอะเดี๋ยวหลับหมด นะเดี๋ยวหลับหมดครับเราไม่ได้ ต้องนำในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคต่างๆนำไปใช้งาน นะไม่จำเป็นแต่ถ้าเรียน ถ้าเกี่ยวกับพวกวิศวกรเนี่ยเขาจะเป็นต้องใช้ในการคำนวณในการออกแบบในการนำสเปคนำไปใช้งานตรงนี้ของเราไม่ต้องใช้ก็เดี๋ยวลองมาดูกัน ในส่วนของเครื่องฉาย โปรเจคเตอร์ นะครับในโปรเจคเตอร์ผม ไม่ต้องถามนะครับโปรเจคเตอร์คืออะไรเครื่องฉาย นะ และโปรเจคเตอร์ในการทำงานเนี่ยมันทำงานตัวเดียวได้ไหม ได้ไหมครับ ไม่ได้ นะไม่ได้นะ แสดงว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้มีหน้าที่เป็นตัวที่ฉายภาพ แต่มันไม่สามารถทำงานด้วยตัวของมันเองได้ มันต้องรับสัญญาณจากอันอื่น แหล่งจ่ายอื่นเข้ามานะ อันนี้